สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ Adisornfamily ในช่วงบ่ายนะครับ มาดู พี่ๆยูทูบเบอร์เขาทำอะไรกันนะครับ ที่ ศาลานะครับ องค์พ่อปู่จำลองนั่นเองนะ
อันนี้ทำมาขึ้นต้นก็ได้ แต่จะเอามาอยู่ตรงกลางเลยก็ได้ แบบเอาแบบครึ่งๆเลยก็ได้
นี่ ก็คุณลุงพลพร้อมทีมช่างนะครับ ก็มาดูพื้นที่ที่จะ ใช้ในการ
ตลาดมาวันนี้
ก่อสร้างหลังคานะครับ
พี่ปลายเดือนวันนี้สามสิบแล้วนะ
ก็ตรงนี้จะเป็นศาลาเนาะ
ไปไปไหนอีก
พื้นที่ก่อสร้างนะครับ
จะให้มัน balance
วันนี้สามสิบแล้วนะ
อลังการ
อ๋อแล้วกัน ปลายเดือนหน้าใช่ไหม
ห้าเมตร หกเมตร หกเมตรหกสิบ หกเมตรหกสิบบ่ อะไร ยี่สิบฟุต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  ว้าวหกเมตรหกสิบจะตั้งตรงกลางก็ได้ ตั้งขึ้นก็ได้
เฉลี่ยเอาเป็นเฉลี่ย
มันเหยียบก็อยู่คนอยู่แล้วศาลา
เราเผื่อไว้นะ
เส้น
ข้างละแปด
สี่เมตร
เครื่องไฟ
ข้างละแปด
อ๋อ ช่องเจ้าปะ
แล้วยิงทะแยงกันมาข้างละแปดสิบมาก็แปดแปดสิบได้อยู่แล้ว
ช่องช่องแฟน ช่องนุกกี้
เมตรเจ็ดสิบก็
ปรับพับละเอียด
ข้างเหลือฝั่งละสามสิบห้าเซน
ก็บรรยากาศนะครับคุณลุงมาดูพื้นที่นะครับที่จะ ทำศาลาเนาะตอนนี้ก็รอนะครับ เข้ามาวันไหนก้าว ศาลา
ตอนมือก็จะมาวัดประมาณ
เป๊ะ
สามสองสามวันก่อนนะว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับ
เอาไปเบิ่งมองนี่แล้วเป็นแอง
ก็ที่ป้าแตนไปสั่งไว้เนาะ
จะมาส่งช่วง
แม่แล้วไปวางใส่หมองมันงามไปเนาะ
จะจะออกเดินทางมาประมาณ
นี่นี่เอามามองนี่นะ เอามามองนี่นะ
ค่ำๆเพราะรถมันจะไม่เยอะ
อืม
เอาช่วงรถไม่เยอะ
โอ้โห
เป๊ะเลยวัน
แต่มาเป็นแอง
ช่างพงทำอะไรครับเนี่ย
เป๊ะ
เป๊ะอันไหนอีก
เดี๋ยวมาระวังพี่บอแมนแองครับแอง
โอ้โห ช่างพงก็เป๊ะนะครับ ดูระดับน้ำ
ไปตั้งหลายเนาะ ไปตั้งหลายเลยไปหลาย
จะไปบอกเลยแม่ เป๊ะกับเป๊ะเลย
อันนี้คือเป๊ะนะครับ
เป๊ะเนาะโอ้ย เสียเบิดเลยเนาะ
วัดจากระดับน้ำนะครับ
เอาสามเหลี่ยมมาด้วยขนาดเป็นป่าเลย
ผ่านครับ
เก้าเซน วัดเครื่องหนึง บ่ต่อเพิ่ง เอาวัดห้าร้อย
ครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง โอ้พี่อนุวัฒน์มาแล้วสวัสดีครับ โอ้โหนี่เหรอเสื้อที่สั่งทำ อ๋อ นี่คือ นี่ครับพี่อนุวัฒน์มาแล้ว มาดู เสื้อ ไหนไหนไหนดูโลโก้อ้าวทำไมไม่มีโลโก้เหรอพี่
ไม่มีไม่ใช่อันนี้
อ้าวแล้วแล้วตัวที่สั่งทำไปล่ะ
อยู่ในรถ
อยู่ในรถโอ้ คล้ายๆแบบนี้
เรื่องแบบเดียวกันหมดเลย
แบบนี้แหละเสื้อใส่ทำงานช่างนะครับ
ซื้อเสื้อสกรีนฟรี
เพราะว่าราคาเสื้อก็เท่ากับสกรีนละ
ใช่
เออมัน
เขาเขาแจกเสื้อแล้วก็สกรีนให้ฟรีค่าคิดค่าสกรีน
ยิ่งมันเป็นแขนยาวยิ่งยิ่งราคาก็ประมาณนี้นะครับ
พ่อรู้ว่าเอาเสื้อมาแจก
แจกครับ
เออ
แจกทีมช่าง
แจกหมดนี่แหละครับ แจกหมดทุกคนเพราะแจกแล้วต้องใส่
มาดู ใช่
ถ้าไม่ใส่โกรธ
นี่แจกเลย
อุ้ยใส่จนใส่จนอะไรนะใส่จน
แล้วตัวขนาดนี้ใส่ได้ไหม
เอ
บางไฟผมไม่กล้าใส่เลย
อ
ทำไม
ผมมันเปื้อน
สงสัย
ตอนอยู่นู่นนะผมใส่
แม่ดาใส่จนลายมันลบหมดเลยเป็น
ใส่ตลอด
อันนี้อันนี้ตอนสกรีนได้ผ้าไว้ดี
สีขาวเลย
อืม
ก็เลยลบ อันนี้เขายังใหม่อยู่เลยเหมือนใหม่เลยเนี่ย
ของผมอ่ะ
แต่ว่าผมกลัวมากเวลาเขาใส่มา ค่าโฆษณาแพงมาก
อ๋อ
อ้าวใส่เสื้อมาอีกแล้ว
เย
ครับผม้
ค่าโฆษณาแพง
เดี๋ยวรอดูเสื้อใหม่พี่อนุวัฒน์นะจะแจกช่วงไหนนะครับ
จะจะดูเลยไหม
นี่
ไม่ใช่อันนี้ไปใส่เองอยากสีเจ็บๆอ่ะ
ทราบว่า
เดินไปไหนเนี่ยคนจะได้รู้จัก
อ่า
พี่นวัดจะ มีมาแล้วใช่ไหม
นี่มาแล้วครับแจกวันนี้แหละครับ
อืม
แล้วมันมันกี่ตัว
สามสิบ
สามสิบประเดิมก่อน นี่ อาทิตย์
ตอนนี้อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel สามสิบเดี๋ยวอดิศรหกสิบ
เป็นเป็นชุดสีอะไรครับ
<laughs> เดี๋ยวให้ถูกรางวัลงวดนี้ก่อนนะ
สีแดงครับ
สีแดง
ถ้าถูกงวดนี้จะซื้อจะทำอยู่
เขาบอกจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน
ครับ
วันนั้นเราสั่งสามสีใช่ไหมแต่ทำไมมันมาสีเดียวหมดเลยอ่ะ
ใช่สามสี
เอ้า
เอาวันนั้นเจ๊เพิ่นบอกว่าของไม่มี แล้วมีอย่างละ
แต่เมื่อกี้ดูสีเดียวหมดเลยอ่ะ
แสดงว่า
ไม่ใช่ เขาบอกว่ามีแต่ได้สีละสีละสิบตัว
ก็ก็วันนั้น แต่ว่าวันนี้พี่อนุวัฒน์บอกว่า
มันมีแค่สีละสิบตัว
แกทำแกทำสีเดียวเลย
แต่ตอนนี้มันมีสีเดียวหมดเลยใส่รถมาแล้วน่ะ
เออ แสดงว่าแก
สรุปแล้วก็คือ
แกอาจจะ มีของมาเติมมั้ง
สงสัย
เออ
ตอนนี้ก็เลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำใหม่บอกแกไป
ใช่ ไม่เป็นไรรอบนี้สามสิบรอบหน้าร้อยตัว
ถ้าถ้าถ้ามีรายได้เดือนละห้าหมื่นมาเขานะ
<laughs> โอ้ย
เท่าไหร่ก็แจกบอกเลย
เอาเอาเอาเดือนละแสนเลยแล้วกัน
เอาไปให้
ฮะ
ตอนนี้ ถ้าถ้า
ครึ่งหนึ่ง
ถ้าได้เท่าโกโกไลท์นะ
พี่รอมบอกว่า สักครึ่งหนึ่ง
แจกเป็นร้อย
อุ้ย
เข้าโกโก้ไลท์
เออถ้าเงินเดือนเดือนละห้าหมื่นนี่โอเคนะ
ผมว่าน่าจะหาคนที่ได้เยอะกว่าผมหน่อยดีกว่าเอางี้พี่นุวัฒน์
ทำทำทุกคนเลยนะ เออคนละตัวเอ้ย
เอาเอาใครดีเอาใครดี
เอาใครดี
เออ
ได้เยอะกว่าผม
ฮะ
เออ
ถ้าได้เท่าลุงจิมมี่นะจมร
เออ
ได้เจ้าลุงจิมมี่
โอ้โห
ใครนะ
<laughs>
พูด
จมร
จปจปร
จมรจ
จมรจ
จมรจโอ้โหพูดไม่หมดอีก
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเขาจะรู้จมร
นี่ อ่ะรอดู
แจกแจกเยอะกว่านี้
นี่
จิมมี่รู้จริง
อืม
นะ
นี่ <laughs> จิมมี่
จิมมี่เฮ้ยเฮ้ยจิมมี่รู้
ครับ
พูดปีปริศนา ครับชอบครับ ผมเป็นคนชอบกล้องนะมาใกล้ๆนะครับใกล้ๆเออครับ
อืม ขายของ
เอ่อ
ใครอยากให้พี่อนุวัฒน์ทำเสื้อแจกบ่อยๆต้องซื้อสมุนไพรวังไพร
ครับซื้อเลยครับ ซื้อแล้วแจกเลยอันนั้นน่ะ
นะ พี่อนุวัฒน์จะได้มีทุนมาทำเสื้อ
เออ มีทุนแจกครับ
ถูกใจป๋าเลย
จะสั่งยังไงป๋า
สั่ง ผ่านได้ทุกช่องเลยครับ อยาก
อืม
add ไอ ดี ไลน์ไปที่ ที พี Skin Official
อื ม
อ๋อ ที พี สกิน
ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้
พนักงานเขาไม่รู้อีก
อันนี้เป็นเบอร์กลาง
พนักงานเขาไม่รู้
เบอร์กลางอ้อ
หรือจะ add มาไอ
เขาไม่รู้
ดี ไลน์ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมติดต่อเอง
เดี๋ยวติดต่อเอง
<laughs> อ่ะก็ฝาก
โอเคโทรหาผมเลยก็แล้วกันนะ
สนับสนุนได้ เออติดต่อพี่อนุวัฒน์เลย
ศูนย์เก้าแปดสองหนึ่งหกสองหกสามนะครับ ง่ายๆ ติดต่อได้เลยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับกลางค่ำกลางคืนตีหนึ่งตีสองโทรได้หมด
อืม ครับผมนะฮะสมุนไพรวังไพรนะครับ
ขายของจะมาเลือกเวลาไม่ได้ครับ
ไม่ละไม่
อ่า
ขอขอให้มีคนโทรมาเถอะเวลาไหนผมก็ตื่น
ครับ
เออ
แล้วเวลา
จะไม่เลือกว่ากินข้าวกินปลาไม่ใช่
ฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวหก
ขายหมดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อาบน้ำอยู่ก็โทรศัพท์
เออ
ที่หนึ่งที่สอง
เปิดจอค้างไว้
เปิดจออยู่เออ
โทรได้ยี่สิบสี่
รออยู่
เปิด
ชั่วโมง
เปิด เปิด
แสดงว่าไม่หลับไม่นอน
ไม่ครับ ไม่ไม่ถ้าซื้อของเนี่ยโอ้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า
เออ
โทรตอนไหนตื่นขึ้นมารับทันที
ผมจะรับหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ่ะ
ถ้าตื่นนะรับทันทีครับ ถ้าไม่ตื่นนะไม่รู้ เออก็มีแค่นั้น
แค่นี้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวป่า
ชัดเจน
จะฉุดไม่อยู่นะคะซีจะพุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้า
ขอบ อ่า
ผมเอาเสื้อมาแจก
ไม่พี่พี่อนุวัฒน์ทำเสื้อไงจะเอาเสื้อมาแจกแต่ว่าเสื้อพี่อนุวัฒน์นะ
อ๋อ ครับ ก็เลยตอนนี้หาเสียงอยู่
เนี่ยหาเสียงอยู่ว่าถ้าอยากให้ทำเพิ่มอีกก็ซื้อของ
ก็สนับสนุน
สนับสนุนได้
เออ
ของที่อนุวัฒน์
ครับ
ใช่ นี่
ดูช่องเยอะๆก็ได้ครับ
ก็
ดูช่องเยอะๆ
เดี๋ยวรอดูว่าพี่อนุวัฒน์จะเอาเสื้อมาเปิดตรงไหนว่าสวยแบบไหนเพราะว่าเสื้อไปสั่งกันไว้อาทิตย์ก่อน
ให้ได้มัน นะถ้าได้เยอะๆนี่แจกทุกเดือนเลยครับเออ
ขอให้ได้เดือนละห้าพันขึ้น
นี่ ใช่แต่แต่แต่พี่อนุวัฒน์เสื้อที่เราไปทำน่ะสีส้มเหรอ
สีแดงครับ
สีแดงแต่ว่าอันเนี้ยพี่อนุวัฒน์ใส่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามา
ชุดแบบนี้เหรอครับ
ไม่
เป็นแบบนี้ครับ
แบบนี้ เอาเอามาประเดิมดูสักตัวก็ได้พี่อนุวัฒน์นี่
มาแล้ว
แต่คล้ายๆของพี่ตังพี่เหน่งพี่เมย์หรือเปล่านอกสีแดง
โอ้เดี๋ยวรถปูนจะมาตอนนี้อย่าพึ่งตอนนี้รถปูนจะมาพอจะถ่ายรถปูนเสร็จก่อน
อ๋อโอเค อ๋อได้ได้ได้อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เออ นะครับ ขอบคุณครับได้แปดนาทีแล้วยังครับ
ทำไมไม่แจกแจก
ได้ครับ